ความสุขนะคะคือใบเบิกทางจริงๆนะกับทุกๆสิ่งในชีวิตนะคะครูเองนะคะเมื่อก่อนนี้เป็นคนที่ทุกข์ทรมานสาหัสสากรรจ์มากเลยกับความคิดตัวเองนะคะไม่เคยอนุญาตตัวเองให้มีความสุขเลยเพราะว่าเวลาเราเห็นคนอื่นที่มีความสุขเฮ้ยพวกนี้ดูแบบไม่จริงจังดูแบบทำอะไรเล่นๆเหยาะแหยะดูเป็นคนที่แบบเหลาะแหละเพราะดูเขามีความสุขเกินไปซึ่ง <laughs> มันเป็นความเข้าใจผิดอย่างแรงเลยนะคะซึ่งเมื่อครูได้มาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูได้พบว่าเฮ้ยความสุขมันทำให้ฉันประสบความสำเร็จเร็วมากความสุขมันทำให้ฉันขยายธุรกิจไปเร็วมากความสุขมันคือกุญแจไขความสำเร็จในทุกๆอย่างเลยเหรอถ้ารู้แบบนี้สำเร็จตั้งแต่ห้าขวบแล้วค่ะคุณขาแต่ว่ามันไม่มีใครมาบอกเราว่ายิ่งเรารักษาความสุขทางหัวใจของเรายิ่งเรารักษาความสุขทางสมองของเรายิ่งเรารักษาความสุขนะทางกายของเราโอ้เรื่องราวดีๆมันยิ่งเข้ามามากมายอยากจะร้องเป็นภาษาสเปนค่ะคุณขา โอ เอ็ม จี นะความสุขในทุกๆอย่างนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพค่ะเมื่อคุณเริ่มจะมีความสุขค่ะมันเหมือนพลังเซลล์ชีวิตในตัวคุณมันเริ่มถูกชาร์จแบตมากขึ้นค่ะทุกครั้งที่เราทุกข์ทรมานมันเหมือนเราเองทำแบตตัวเองอ่ะให้มันเสื่อมลงค่ะเออแต่เมื่อเรามีความสุขเราเหมือนเราชาร์จแบตชาร์จพลังให้กับตัวเราเองค่ะคลิปนี้นะคะครูอยากจะบอกว่าครูเองปลดหนี้เพราะครูมีความสุขขึ้นเราจะเชื่อครูไหมครูปลดหนี้สิบล้านระยะเวลาสามเดือนค่ะจากการที่ครูเริ่มมีความสุขค่ะในการงานการเงิน ความรักสุขภาพซึ่งตอนนั้นครูเองยังติดลบอยู่ค่ะครูเองยังไม่ได้ปลดหนี้ปลดสินค่ะแต่ครูเริ่มสตาร์ทมัน ด้วยความสุขค่ะดังนั้นครูจึงเชิญชวนพวกเราทุกคนนะคะมาเปลี่ยนอนาคตใหม่ของเราด้วยการสร้างความสุขมันเป็นเรื่องง่ายๆค่ะครูไม่ได้บอกว่า เราคิดบวกแล้วเราจะประสบความสำเร็จครูไม่ได้บอกว่าเรามีความสุขแล้วเราจะประสบความสำเร็จค่ะหากสิ่งที่เราทำมันไม่ได้นำพามาซึ่งการประสบความสำเร็จอยู่แล้วดังนั้นเราต้องเช็คค่ะว่าความสุขที่ครูบอกคือความสุขและความเอาใจใส่และรักในสิ่งที่ทำค่ะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะครูอยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนให้มีความสุขในทุกๆสิ่งสุข กับสิ่งแวดล้อมรอบตัว สุขกับครอบครัวสุขกับทุกผู้ทุกคนที่เราพบเห็นค่ะแน่นอนนะคะอาจจะมีคนเข้าใจผิดว่าเราบ้าหรือเปล่าดูมีความสุขเกินไป แต่นั่นมันเรื่องของเขานะคะเรื่องของเราคือเราเริ่มต้นสตาร์ทเพื่อให้ตัวเราเองมีความสุขใจค่ะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้กรรมค่ะแต่เราเกิดมาใช้ชีวิตดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะก็ไปขอคลิปที่เพจนี้เลยนะคะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กับมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันครูได้เรียงโปรแกรมนะโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งว่าทำอย่างไรครูจึงปลดหนี้สิบล้านบาทได้นะคะลูกศิษย์หลายคนนะคะมีเงินมีทองจากการดูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันคลิปฟรีหน้าเพจที่สุดยอดแห่งความเจ๋งเลยดังนั้นเนี่ยพวกเราโชคดีมากๆที่ได้มาดูคลิปนี้นะคะครูมั่นใจว่าพวกเราจะมีความสุขและยิ้มออกแน่นอนค่ะเพราะเจอทางลัดและทางรอดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ค่ะ Love you ค่ะ เย้